ถ้าถามเจมว่าทำไมโรงแรมนี้ถึงทำให้เจมกลับมาพักถึง 3 ครั้งในรอบ 6 เดือน คำตอบมันไม่ได้มีแค่วิวทะเลที่สวยงามเหมือนโปสเตอร์ หรือบรรยากาศที่สงบเหมือนได้พักใจ แต่ที่นี่มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เจมเหมือนได้กลับบ้านทุกครั้งที่ได้มา ที่นี่เลยครับ Intercontinental Pattaya Resort ก่อนไปรับชม เจมฝากจิ้มที่ปุ่มติดตามหรือปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ รีวิวนี้เจมจะไม่ได้ลง detail อะไรมากนะครับ แต่เจมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมาที่นี่เป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 6 เดือน ถ้าบอกว่าโรงแรมนี้ทำให้เจมกลับมาพัก คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน คลิปนี้เจมจะพาไปดูห้อง Suite Pool Access แบบใกล้ชิด ว่า detail เขาเป็นยังไงบ้าง และพาไปกินหมูกระทะริมทะเลแบบฟินๆนะครับ และท้ายคลิปเจมจะเฉลยให้ฟังว่าอะไรคือเสน่ห์ของที่นี่ที่ทำให้เจมกลับมาอีกครั้ง
วันนี้นะครับเราพักกันที่ Intercon Pattaya นะครับ เราพักที่ห้อง Suite Pool Access นะครับ แล้วก็เป็น Club Lounge Access ด้วยนะครับ ห้องก็จะอยู่บริเวณชั้นล่างนะครับ ติดกับสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ นี่ครับเราพักที่ห้อง 518 นะครับ เข้ามาก็จะพบกับเตียงนะครับวันนี้เราจองเป็นห้องเตียง king size นะครับ เท่าที่ดูด้วยสายตาเป็นขนาด 8 ฟุตนะครับ ไปเราไปดูโซนซ้ายมือกันดีกว่าครับ ตามมาเลย เดี๋ยวเราไปดูหลังผ้าม่านนี้ดีกว่านะครับ ว่าข้างหลังม่านมีอะไรอยู่นะครับ นี้สำหรับห้องสวีทนะครับ เปิดผ้าม่านมาก็จะพบกับโซนห้องน้ำนะครับ นี่ทุกคน ห้องน้ำของห้องสวีทที่นี่สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดู detail กันดีกว่าครับว่า ภายในห้องน้ำห้องแต่งตัวมีอะไรบ้างนะครับ ตามมาเลย มาครับตามมาครับ ด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดไปเลย ว้าว ในตู้เสื้อผ้านะครับ ปรากฏว่าแอร์เย็นมากๆครับ ข้างบนจะมีหมอนเสริมให้1ใบนะครับ ถัดมาจะมี bathrobe ให้2ชุดนะครับ มีไม้แขวนเสื้อจำนวนมหาศาลนะครับ มีเตารีดนะครับ เป็นเตารีดไอน้ำเนาะ แล้วก็เป็น ที่รองรีดผ้านะครับ แล้วก็มีไฟฉายให้นะครับสำหรับคนที่จะไปออกล่าหาปลานะครับ ด้านล่างครับ ด้านล่าง นี่ซ่อนไว้อยู่นี่ มีร่มนะครับ โหร่มใหญ่มาก แล้วก็แบบดูมีความแข็งแรง มี slipper ให้2คู่นะครับ แล้วก็มีรองเท้าแตะให้2คู่เช่นกันนะครับ แล้วก็มีแปรงขัดรองเท้านะครับ แล้วก็ อันนั้นเขียนว่าชาย shoe shine cloth นะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ มาตามเข้ามาตามเข้ามาลึกๆเลย นี่จะเป็นที่วางนะครับ แบบสวยงามกิ๊บเก๋ยูเรกานะครับ มีผ้าเช็ดตัวให้นะครับ แล้วก็มีสำหรับชั้นวางของนะครับ ด้านล่างมีอะไรไหมนะ ไม่มีครับ ขอเสียงหน่อย ครับ ไม่มีเนาะ นี้เรามาดูห้องน้ำโซนเปียกก่อนนะครับ ห้องอาบน้ำเนาะ ว้าว ห้องอาบน้ำใหญ่มากๆทุกคน เชิญด้านในเลยจ้า ก็จะมี rain shower นะคะของ h a f r e นะครับ แล้วก็จะมีฝักบัวนะครับ ไม่รู้เป็นบัวใต้น้ำหรือเปล่า นี่ทุกคนของโปรดเราเองเรามาอินเตอร์คอนเพราะสิ่งนี้ Byredo Brown Fix นะครับ จะมี Body Wash จะมีแชมพูนะครับ แล้วก็จะมี Conditioner นะครับ ทุกคนบอกเลยว่ากลิ่นโคตรหอมนะครับ ชอบมากมันแบบกลิ่นมันดูแบบผู้ดีอะกลิ่นมันหอม ลุย เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าด้วยความที่ห้องสวีทเนาะห้องน้ำเขาจะแบ่งแบบ symmetry แบบสมมาติทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่างล้างมือที่อยู่ตรงกลางดีกว่า อ่างล้างหน้า อ่างล้างปาก อ่างแปรงฟันอะไรก็ว่าไปว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ ตามมาตามมา ด้วยความที่พนักงานเปิดแอร์ให้เย็นเนาะ <laughs> ห้องมันเลยเป็นฝ้า นี่นะครับ ก็จะมีอ่างล้างมือให้1อ่างนะครับ มีน้ำให้2ขวดนะครับ น้ำสำหรับแปรงฟันเนาะ ซึ่งเย็นมากๆงง แล้วก็จะมีผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดผมให้นะครับ ให้เยอะเนาะที่นี่ มาฝั่งนี้กันดีกว่ามา จ้าเอ๋ นี่อีกฝั่งหนึ่งมาแล้ว อีกฝั่งหนึ่งจะมีผลิตภัณฑ์เพิ่มมาอีกแล้วครับ ก็คือมีน้ำให้2ขวดเช่นกันนะครับ เป็นน้ำดื่มตาคริสตัลเข้าได้นะครับ สิ่งนี้อยากให้เข้าที่สุดเลยคือ Byredo Brown Fix นะครับ จะมี Body Lotion แล้วก็ Hand Wash ให้นะครับ น้ำไหลแรงครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว ประมาณนี้ ทุกอย่างเป็นไอมาก หัวใจไปอีกดอก นี่เห็นไหม บอกแล้วที่นี่มี น้ำยาบ้วนปากให้ เราไม่มั่นใจว่ามีไหม เราเตรียมมาเนาะ แล้วก็มี amenity ให้ครบถ้วนเลยนะครับ แปรงสีฟัน หวีเอย เป็นต้นนะครับ ตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งฝั่งนะครับ มีอะไรบ้างนะ คิดว่ามีอะไรบ้างล่ะ เวิ้งว้างแห่งความว่างเปล่า ก็จะมีตู้เสื้อผ้าเนาะ แล้วก็มีตู้เซฟให้นะครับ แล้วก็จะมีลิ้นชักเป็นถุงผ้าส่งซักรีดนะครับ ประมาณนี้ครับ นอกนั้นก็เป็นลิ้นชักธรรมดาสำหรับเก็บของนะครับ เล่เข้ามา เล่เข้ามา ตรงนี้มีสวยงามนะครับ ไม่รู้ทำอะไรได้แต่สวยงาม แล้วก็มี ชั้นวางของให้นะครับ สิ่งนี้ มีความว่างเปล่าอยู่นะครับ นี้แล้วก็ที่สำคัญเลยมีเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ ไม่บอกหรอกว่าหนักเท่าไหร่ นี่ถัดจากสวยงามเมื่อกี้ก็จะเป็น ห้องน้ำโซนแห้งเนาะก็ สุขภัณฑ์ทั่วไปนะครับ พร้อมสายชำระแบบ basic basic ทั่วไปนะครับ ตาแดน นี้ถัดจากห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำขนาดแบบน่าจะประมาณ 4 ล้านเอเคอร์ได้นะครับ มีดอกไม้ที่สวยงาม มีเหมือนแบบ เหมือนธารน้ำตกไหลลงมานะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของ Bider Butterfix เช่นกันนะครับ เป็น Body Wash เนาะ ก็ใครที่นี่มีบริการสำหรับตีฟองด้วยนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราน่าจะใช้บริการแหละ เดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นเช่นไรนะครับ นี้เรามาโซนห้องนอนกันนะครับ ห้องที่เราจะนอน เริ่มจากทีวีนะครับซัมซุงไม่รู้รุ่นเนาะแล้วก็มี soundbar ติดอยู่ด้านล่างนะครับ ขนาดดูด้วยสายตาน่าจะ55 นิ้ว พอที่บ้าน 65 ดูใหญ่กว่านี้ ก็จะเป็นดูโฆษณาของ Intercontinental ทั้งวันไปเลยนะครับ นี้นะครับก็จะเป็นเตียงนอนของเรานะครับ ซึ่งเตียงนอนที่ Intercon จะค่อนข้างแบบ ไปทาง firm เนาะ มีหัวเตียงสองข้างนะครับ เป็นโคมไฟขนาด ใหญ่พอสมควรนะครับ สวยงามนะครับ ปะเตียงประมาณนี้ อันนี้เขาก็จัดแบบ ลูกโป่งวันเด็กให้นะครับ เป็น Happy Birthday นะครับ อันนี้เป็น Birthday ย้อนหลังแบบเดือนนึงเลยเนาะ แต่ก็ ที่โรงแรมเขาพนักงานเขาจำได้นะครับ ว่าเป็นช่วงวันเกิดของแฟนนะครับ เขาก็เซอร์ไพรส์จัดไว้ให้นะครับมี เซอร์ไพรส์เพิ่มมาอีกนะครับ แล้วก็มีเค้ก Happy Birthday ให้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ด welcome นะครับ การ์ด welcome ที่นี่แบบพิมพ์เนาะ แล้วก็มีขนม welcome ให้นะครับ อันนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไร แล้วก็มีมาครอน ให้3ชิ้นนะครับ แล้วก็สิทธิ์ Ambassador นะครับของ Intercontinental นะครับ ก็จะได้น้ำแร่นะครับ1ขวดนะครับ เป็นยี่ห้อ Natural Mineral Water Still นะครับ แบบไทย accent นี่เค้กที่ ได้อยู่นะ ลองมาดูเค้กไหม เค้กที่นี่แบบ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า นี่ก็จะเป็นโซฟานะครับ แล้วก็นี้ห้องเรานะครับ เป็น pool access เนาะก็จะเห็นได้ว่ามีสระว่ายน้ำเนาะไม่รู้ในกล้องเห็นชัดหรือเปล่า แล้วก็เห็นวิวทะเลนิดนึงเนาะแบบได้วิวทะเลด้วยเฉยเลย เหมือนแบบได้ทั้ง pool access แล้วก็วิวทะเลไปในตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู มินิบาร์แล้วก็ตรงระเบียงห้องดีกว่านะครับว่าเห็นวิวทะเลยังไงด้วยความที่วันนี้ฝนเพิ่งตกเนาะมันอาจสี ตุ่นๆนิดนึงแต่พรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูนะฮะจ้าตามมา นี่จะเป็นมินิบาร์นะครับผมมินิบาร์ที่นี่มีค่าใช้จ่ายเนาะ เปิดเข้ามาเป็นรูปทรงที่สวยงามเช่นเดิมนะครับทุกอย่างมีฝ้าเพราะว่าเปิดแอร์เย็นมาก ตู้เย็นด้านในก็ มีค่าใช้จ่ายนะครับก็จะฟรีแค่น้ำเปล่า2ขวดนะครับแต่สามารถขอได้24ชั่วโมงนะครับ อย่างห้องนี้มันรวมคลับเนาะส่วนใหญ่เราก็จะไปกินเครื่องดื่มแล้วก็ไปรับประทานอาหารที่คลับเลาจนะครับผม ไปมาดูระเบียงดีกว่ามา ระเบียงที่นี่นะครับ สวีทที่นี่คือแบบมีระเบียงเนาะก็จะเป็นแบบ Open Air นะครับ มี ที่นอนให้อย่างนี้ไว้สำหรับแบบนอนแบบ ชมวิว ประมาณนี้นะครับ มีที่เขี่ยบุหรี่ให้นะครับซึ่งเราไม่สูบ แต่เราดื่ม แล้วก็มี วิวนะครับที่เป็น Pool Access นะครับในกล้องเห็นไหม โอ้ในกล้องเห็นชัดมาก Pool Access แล้วก็ตุ่นๆอ่ะตุ่นๆข้างบนคือทะเลนะเนี่ย ตรงนี้คือทะเลแต่ว่ามันตุ่นเนาะ พรุ่งนี้เช้าเราจะให้ดูอีกทีหนึ่งว่า มันต่างกันเช่นไรมันเห็นชัดมากแค่ไหนก็ถือว่าเป็นห้อง Pool Access ที่สวยนะสำหรับเราเพราะว่า มันเห็นทะเลด้วย <laughs> มันซื้อหนึ่งได้ถึงสอง ครับก็ ค่อนข้างชอบห้องนี้นะ เดี๋ยวเราไป ดูสระว่ายน้ำกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสระว่ายน้ำกันนะครับตามสัญญานะ นี่ก็เดินไปจากห้องได้อย่างง่ายดายนะครับ ออกจากประตูห้องมาก็เลี้ยวซ้ายนะครับห้องโซนเราจะเป็นห้องที่ ติดสระว่ายน้ำที่เป็นอันใหญ่นะครับผม สระว่ายน้ำจะมีสองสระเนาะมีสระนี้กับสระนู่น นะครับ ไปตรงไหนดี นี่นะครับสระว่ายน้ำก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปหาที่วางของกันก่อนนะครับ นี่อยู่ดีก็มีผู้ประกาศมาโผล่ขึ้นมานะครับก็ตอนเย็นเราจะพาไปทานหมูกระทะริมทะเลกันนะครับผมถ้าฝนไม่ตกเราจองไว้แล้วตอน 5:30 นะครับก็ เดี๋ยวเราไปดู detail กันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเรายังไม่เคยไปทานหมูกระทะริมทะเลของที่นี่เนาะ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันนะครับลุยไปเดี๋ยวเราจะไปทานหมูกระทะที่ริมทะเลกันนะครับเราสั่งชุดหมูกระทะไว้เนาะ จะอยู่บริเวณโซนข้างหน้าชายหาดนะครับ แต่เรากดลิฟต์ไปที่ชั้นล่างสุดได้เลยนะครับ นี่ ไปครับไปครับไปครับลิฟต์มาแล้ว ชั้น G นะครับชั้นหนึ่งจะเป็นคลับอินเตอร์คอนนะครับ นี่น่าจะต้องไปทางนี้ ตามมาเลยนะครับ ก็เป็นการดูวิวทะเลไปในตัวนะครับ จริงๆเราเคยพามาดูแหละ แต่ว่าอันนี้ลองพามาทานหมูกระทะกันนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยทานหมูกระทะนะครับ อุ้ย จัดโต๊ะไว้ให้เหรอ <laughs> มีโต๊ะเดียวปะเนี่ย นะโต๊ะของเราหรือเปล่านะครับ เราต้องไปตรงไหนก่อนไหมนะ นั่นโต๊ะของเราหรือเปล่าใช่ปะหรือเปล่าเลยนะ แต่เราไป try in กันใกล้ๆดีกว่าครับไป นี่ก็เป็นโต๊ะของเรานะครับ มีโต๊ะเดียวเนาะวันนี้ นี้ก็จะได้ทานหมูกระทะกันริมทะเลเลยนะครับ ดูวิวพระอาทิตย์ตกซึ่ง ไม่มีพระอาทิตย์นะวันนี้ จ้ะเดี๋ยวรอ พนักงานมาเสิร์ฟอาหารนะครับ
นี้ในเซตเนื้อสัตว์จะได้ ประมาณนี้นะครับ จะเป็นเบคอน จะเป็นเนื้อหมู เนื้อ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นซีฟู้ดครับ
อุ้ยกุ้งแก่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
แก่แล้ว แล้วก็เป็นเซตผัก แล้วก็เดี๋ยวผมเอา น้ำจิ้มแล้วก็ข้าวกระเทียมมาให้
ครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ กุ้งแก่แล้ว นี่ทุกคนหมูกระทะมาเสิร์ฟแล้วนะครับ นี่มีไม้2อันนะฮะ ก็จะมีเตานะครับ เตาเหมือน ยี่ห้อดังนะฮะ แล้วก็มีน้ำจิ้มให้5แบบนะครับ มีซีฟู้ด มี อะไรนะ หมูกระทะ มีซุกี้ มีจิ้มแจ่ว มี ข้าวผัดกระเทียมให้4ถ้วยนะครับ แล้วก็มีกิมจินะฮะ แล้วก็มีเซตอาหารทะเลนะครับ มีแซลมอน มีกุ้งแกะแล้ว มีปลาหมึก มีหอยแมงภู่นะครับ แล้วก็ปลานะครับ ก็จะมีเนื้อนะครับผม เนื้อวัว แล้วก็เนื้อหมูนะครับ แล้วก็มีหมู3ชั้นนะครับ น่ากินมากเลย แล้วก็มีเซตผักสุขภาพนะครับ นี่แล้วก็วิวสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่นะครับก็มาอินเตอร์คอนพัทยาทีไรก็ ไม่ฝนตกก็พายุแบบนี้เลยครับทุกคนเดี๋ยวขอเสียงพายุหน่อยเร็ว นี่ทุกคนเสียงพายุคือ กระหน่ำมากทุกคนเดี๋ยวขอตัวไป enjoy ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่คลับเรานะครับตอน 2 ทุ่มนะครับทุกคน See ya
เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากับ breakfast กันที่คลับอินเตอร์คอนนะครับซึ่งอยู่บริเวณหน้าชายหาดเช่นเคยนะครับแต่วันนี้เราจะไม่ได้ถ่ายเมนูให้ดูนะครับเพราะแบบวันนี้แขกเข้าพักค่อนข้างเยอะเนาะเราจะเกรงใจแขกผู้อื่นนะครับเพราะเราเป็นผู้ดีนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าแบบ เมนูที่เป็น à la carte ของวันนี้มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูรายอาหารกันนะครับพอดีแขกน่าจะกลับกันไปหมดแล้ว ก็จะเริ่มต้นที่ญี่ปุ่นนะครับ มีซูชิโรให้เนี่ย2แบบนะครับ แล้วก็มีโซนสลัดนะครับ มีมะกอกเอยมีมะเขือเทศเอยนะครับแล้วก็มีน้ำสลัดสไตล์อิตาเลียนมีน้ำสลัดหลายๆแบบนะครับ นี่ครับเป็นเคาน์เตอร์ซีฟู้ดเป็นเคาน์เตอร์สลัดนะครับ นี่มีน้ำพริกด้วยว่ะเพิ่งเห็น โอ้ยน้ำพริกปลาทูน่ากิน มีน้ำพริกปลาทูพริกหนุ่มกับไข่ต้มนะครับโคตรน่ากินเลยว่ะทุกคน นี่สวัสดีครับ นี่แล้วก็มาโซนผลไม้ ตามฤดูกาลนะครับผลไม้วันนี้น่ากินเนาะ นี่มีแคนตาลูปมีเสา แตงโมแล้วก็มีมะม่วง แล้วก็โซนเบเกอรี่นะครับจะมีครัวซองนะครับจะอบร้อนๆอยู่ในตู้ตลอดเวลานะครับน่าทานมากทุกคน ด้านนี้จะเป็นเดนิชนะครับจะมี3แบบเช่นกันนะครับก็จะอบร้อนๆอยู่ใน เตานะครับ มาดูฝั่งอาหารเช้าซีเรียลบ้างนะครับก็จะมีหลายแบบเลยนะครับทั้งมูสลี่ทั้งซีเรียลนะครับแล้วก็แกรโนล่านะครับ แล้วก็จะมีผลไม้อบแห้ง ต่างๆนะครับเช่นกีวีนะครับแล้วก็อัลมอนด์ครับ น่าจะเอาไปทานกับ cheese board นะครับฝั่งนี้จะเป็น ในส่วนของ เปิดฝั่งไหนนะ ในส่วนของนมนะครับแล้วก็โยเกิร์ตนะครับ แล้วก็ตระกูลสลัดผลไม้ต่างๆนะครับ โยเกิร์ตมีให้เลือกเยอะพอสมควรนะครับ นมก็ครบถ้วนดีครับ นี่มาโซนเบเกอรี่กันต่อนะครับ ถึงแม้จะของกินในคลับ แต่ก็แบบ ของกินมันจะดูพรีเมียมกว่าฝั่งข้างบนเนาะ อันนี้ก็จะมี อะไรนะแม่ชุบ เอ้ย <laughs> ลูกชุบนะฮะทุกคน แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝอยทองครับ แล้วก็มีขนมปังขาวขนมปัง สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มี butter cake นะครับ แล้วก็มีมัฟฟินครับ แล้วก็มีแยมและเนยต่างๆครับ อันนี้จะเป็นโซน cold cut นะครับ จะมีแซลมอนลมควันนะครับ มี ไก่ลมควัน ในกล้องสีจะค่อนข้างสว่างนิดนึง แล้วก็ พาสทามี่นะครับ ไส้กรอกโชริโซนะครับ อ่านยากมากทุกคน แล้วก็ cheese board ต่างๆนะครับ ไอติมอินเตอร์คอน2รสเช่นเคยนะครับ มีสตรอเบอรี่ and อันนี้อะไรวะ กะทิปะเออกะทิ coconut ครับ อันนี้เมนูแรกที่เราสั่งมานะครับ เป็นกะเพราซีฟู้ดนะครับ แล้วก็โปะด้วยไข่เจียวปูนะครับ ก็หน้าตารับประทานมากๆเลยครับ อันนี้จานของเราเองเป็นกะเพราเนื้อสับที่ขึ้นชื่อที่สุดของอินเตอร์คอนพัทยานะครับ ราดด้วยไข่เจียวปูเช่นกันนะครับ ทุกคนน่ารับประทานมากเลยครับสำหรับเมนูแรก อันนี้จะเป็นเมนูสเต็กแซลมอนย่างนะครับ portion ค่อนข้างอลังการงานสร้างมากทุกคนจะมีขนมปังย่างนะครับ แล้วก็โปะด้วย น่าจะเป็นไข่เนาะแล้วก็มีแซลมอนย่างนะครับราดซอสเทริยากินะครับ น่าทานมากทุกคน เมนูต่อมาจะเป็นสเต็กเนื้อนะครับ เป็น tenderloin นะครับ เราสั่งเป็น medium well นะครับ สั่งมา 2 จานนะครับ อันนี้เราสั่งเป็นสเต็กแซลมอนนะครับ อันนี้มาของหวานกันนะครับ เราสั่งเป็นนูเทลล่าเครปนะครับ ก็ จริงๆจะมีกล้วยแต่เราไม่เอากล้วยนะครับ เป็นผลไม้อื่นแทนนะครับ ซึ่ง น่ารับประทานมากๆทุกคน นี่ ยังไม่จบของคาวนะ สั่งเป็นเกี๊ยวกุ้งหมูแดงนะครับ อันนี้เราสั่งเป็นติ่มซำนะครับ ก็จะเป็นฮะเก๋ากุ้งนะครับ จริงๆในเซตจะมีซาลาเปาไส้ครีมนะครับ แต่ว่าเราไม่เอาซาลาเปานะครับ เพราะเดี๋ยวจะอิ่มไว
ทั้งหมดนี้แหละครับ คือเหตุผลที่เจมส์กลับมาที่ Intercontinental Pattaya Resort เป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 6 เดือน ไม่ใช่แค่ห้องพักที่สะอาดเรียบร้อย หรือผลิตภัณฑ์ในห้องที่เลือกใช้แต่ของพรีเมียม แต่ความประทับใจอยู่ที่การบริการของพนักงานทุกคนเลยครับ ที่ใส่ใจในรายละเอียด ทักทายยิ้มแย้มทุกครั้งที่เดินผ่าน รวมถึงอาหารเช้าที่ Club Intercontinental ก็ยังคงคุณภาพที่ดีเยี่ยมไม่เคยเปลี่ยนอีกครับ น้องๆภายในคลับก็บริการกันอย่างสุดความสามารถ ทุกคนเต็มที่มากครับ บรรยากาศโดยรวมก็สงบมากครับ เหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆ และเจมส์คิดว่าที่นี่ก็คงเป็นหนึ่งจุดหมายที่เจมส์จะกลับมาเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณที่ชมกันจนจบนะครับ ขอบคุณมากจ้าทุกคน